ผมคิดว่าท่านเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเนี่ยต้องใจเย็นๆครับเราก็นั่งฟังท่านมาตลอดนะครับ2วันเนี่ยผิดผิดถูกถูกมั่วๆอะไรพวกเราก็ฟังครับตอนนี้ท่านสมาชิกเนี่ยก็มีสิทธิ์ครับนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องท่านใจเย็นๆครับฟังนิดนึงนะครับ
ดิฉันขอประท้วงท่านที่ขึ้นประท้วงจากฝั่งรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านสรวุฒิขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านกล่าวร้ายนะคะทางพรรคฝ่ายค้านว่าพูดข้อมูลผิดผิดถูกถูกท่านต้องถอนประเด็นนี้ออกไปค่ะ ที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่นี้นะคะเป็นการชี้แจงแทนคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งตามหลักปฏิบัติก็คือว่าการที่เสนอยติ152เนี่ยคือการเข้าชื่อกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยประเพณีปฏิบัติก็คือเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ขึ้นอภิปรายส่วนใครจะมาชี้แจงนั้นต้องเป็นนายกหรือเป็นคณะรัฐมนตรีผู้อภิปรายยังเป็นสสนะคะยังไม่เป็นนายกอย่าเพิ่งใจร้อนชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีค่ะและที่ท่านชี้แจงมาท่านบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงดิฉันจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตอบสภาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะเป็นเรื่องเก่าแล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องดิฉันก็จะชี้แจงเหมือนกัน
หากเราย้อนเวลากลับไปนะครับก่อนที่จะมีคำสั่งระงับกิจการเป็นการชั่วคราวนั้น ข้อพิพาทในเรื่องเกี่ยวกับเหมืองทองคำนั้นถูกสะสมมาอย่างยาวนานครับ เรียกได้ว่าในหลายสมัยของรัฐบาลเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการประท้วงคัดค้านการทำเหมือง หรือว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบ
ท่านประธานคะ
โดยเฉพาะกรณีของอัคราบริษัทอัครานะครับ ได้มีคณะแพทย์กลุ่มหนึ่งนะครับได้เคยไปตรวจพบ
เดี๋ยวท่านจองชัย
สุ่ม
รอนิดหนึ่งนะครับ มีท่าน สมาชิกประท้วงเรื่องอะไรครับผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ดิฉันจิราพรสินธุไพรสส101พรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขอประท้วงผู้ที่อภิปรายค่ะดิฉันได้อภิปรายซักถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีตามมาตรา152ไม่ได้ถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยการอภิปรายของ
ขออนุญาตครับ
ครับ
ท่านจองชัยด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมวินิจฉัยก่อนนะครับ
ครับ
ผมวินิจฉัยว่า ยตินี้เป็นยติที่ท่านสมาชิก ทุกฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะ เสนอแนะข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ฉะนั้น ท่านจองชัยก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอข้อมูล มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันก็ ให้สภาเป็นผู้ พิจารณาให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้พิจารณานะครับ
กรณีพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ย บริษัท King Gates Consolidated ใช้สิทธิ์เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงทาฟตา
ท่านตองชัยครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญท่านสมาชิกที่ประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงนะคะตามข้อ 9 ค่ะของข้อบังคับประชุมสภานะคะว่าท่านผู้ที่อภิปรายอยู่กำลังทำผิด ในข้อบังคับค่ะและท่านประธานต้องควบคุมการประชุมเนื่องจากว่าดิฉันขออนุญาตให้ท่านอ่านมาตรา152อีกครั้งหนึ่งนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรจะเข้าชื่อกันเพื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่ให้เพื่อนสมาชิก มาบอกว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้ผิดชัดเจนค่ะท่านประธานท่านประธานต้องวินิจฉัยและ ให้ผู้อภิปรายได้นั่งลงได้แล้วนะคะ
คืออย่างนี้ครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนท่านผู้ประท้วงนะครับว่า ผมเองก็กำลังติดตาม ฟังการ อภิปรายของท่านจองชัยอยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็ได้แนะท่านจองชัยไปบ้างแล้วว่าการอภิปรายของท่านจองชัยต้องเป็นการเสนอแนะ ปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี นะครับไม่ใช่มาตอบแทนรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นท่านก็พูดในความเข้าใจของท่านที่มีต่อประเด็นปัญหานั้นๆแต่เป็นการนำเสนอไปถึงรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นการตอบโต้ อีกฝ่ายนะครับเพราะเรามีหน้าที่ชี้แจง
ครับ
ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันนะครับข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันแต่ต้องออกมาในลักษณะการนำเสนอต่อรัฐมนตรีนะครับเชิญครับอภิปรายต่อ
ครับคือผมพยายามจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับและนำไปสู่การแก้ปัญหา ของคณะรัฐมนตรีครับ โอเคครับในประเด็นที่ 3นะครับต้องความเข้าใจหลักอนุญาโตตุลาการให้ถูกต้องนะครับกรณีพิพาทที่
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวนะ
เกิดขึ้นเนี่ยบริษัท Kingsgate Consolidated ได้ใช้สิทธิ์เข้าสู่กระบวนการอนุญา
ผมได้วินิจฉัยแล้วครับ ท่านจองชัยครับนิดหนึ่ง ผมได้วินิจฉัยแล้วเราฟังเขาไปก่อนดีไหมครับ
อีกนิดเดียวฮะจะจบแล้วครับ
เราฟังเขาไปก่อนฟังท่านจองชัยไปก่อน นะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เตือนท่านจองชัยไปพอสมควรแล้วเกี่ยวกับการอภิปรายฉะนั้นจะให้ทำอะไรอีกครับมันก็ต้องอภิปรายต้องฟังกันก่อนครับไม่เป็นไรหรอกครับฝ่
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ายค้านเรา
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
อภิปรายชี้ถึงจุดบกพร่อง ของการปิดเหมืองอัคราแต่ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอว่าที่ปิดไปเป็นเหตุเป็นผลยังไงนะครับฉะนั้นก็ขอให้ฟังก่อนนะครับเชิญนั่งก่อนครับ
ท่าน ประธานครับ นะฮะ ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะให้ท่าน
เดี๋ยวครับเชิญผู้ประท้วงรายต่อไปครับ
กิจสุขสินธารานนท์ครับสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ครับขอประท้วงท่านประธานครับ เพราะว่าท่านผู้กำลังชี้แจงเนี่ยเหมือนชี้แจงในฐานะรัฐมนตรีเลยครับ เหมือนกับเป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแล้วจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับผมอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาชี้แจงแทนจะดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ทางประธานวิป
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับ ผมได้แนะนำได้ตักเตือนท่านจองชัยไปแล้ว ตอนนี้ท่านจองชัยจะอภิปรายต่อเราก็ฟังเขาก่อนนะครับเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อเลยครับ
แล้วแต่ประธานครับผมครับ
พอแล้วครับไม่ต้องประท้วงแล้วครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงในข้อที่71นะครับผมสรวุฒิ เนื่องจำนงนะครับ ผมคิดว่าคำตัดสินของท่านประธานเนี่ยเป็นที่สุด แล้วผมคิดว่าท่านเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเนี่ยต้องใจเย็นๆครับ เราก็นั่งฟังท่านมาตลอดนะครับ2 วันเนี่ย ผิดผิดถูกถูกมั่วๆอะไรพวกเราก็ฟังครับ ตอนนี้ท่านสมาชิกเนี่ยก็มีสิทธิ์ครับนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง ท่านใจเย็นๆครับฟังนิดนึงนะครับ
ผมก็วินิจฉัยไปแล้วนะครับเราฟังเหตุผลซึ่งกันและกันก่อน อาจจะ ท่านจองชัยก็อาจจะ ออกมาในแนวไปชี้แจงแทนรัฐมนตรีผมได้เตือนไปแล้วนะครับท่านจองชัยก็ต้อง
ครับ ครับ
ให้ออกมาในแนวเสนอแนะ
ครับ
นะครับท่านจะยืนยันว่าการสั่งปิดเหมืองอัครานี่
ครับ
ถูกต้องแล้วด้วยเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้ และมีอะไรที่จะเสนอต่อรัฐมนตรีท่านก็เสนอแนะมานะครับ
ครับ คำตอบมันก็มีอยู่แล้วนะครับว่าการนำข้อมูลที่เป็นความลับเนี่ยที่ใช้ในทางคดีมาเปิดเผยเนี่ยขัด
ท่านประธานคะ
ท่านจองชัยครับ มีผู้ประท้วงกันแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขอประท้วง ท่าน ที่ขึ้นประท้วงจากฝั่งรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านสรวุฒิขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านกล่าวร้ายนะคะทางพรรคฝ่ายค้านว่าพูดข้อมูลผิดผิดถูกถูกท่านต้องถอนประเด็นนี้ออกไปค่ะประเด็นที่สองค่ะ ที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่นี้นะคะเป็นการชี้แจงแทนคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งตามหลักปฏิบัติก็คือว่าการที่เสนอยติ152เนี่ยคือการเข้าชื่อกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยประเพณีปฏิบัติก็คือเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ขึ้นอภิปรายส่วนใครจะมาชี้แจงนั้นต้องเป็นนายกหรือเป็นคณะรัฐมนตรีผู้อภิปรายยังเป็นสสนะคะยังไม่เป็นนายกอย่าเพิ่งใจร้อนชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีค่ะและที่ท่านชี้แจงมาท่านบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงดิฉันจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตอบสภาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะเป็นเรื่องเก่าแล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องดิฉันก็จะชี้แจงเหมือนกัน
ครับเดี๋ยว
เพราะว่าเรื่องการปิดเหมืองเนี่ยก็บอกว่าเพราะประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเราบอกแล้วว่าเราไม่เคยค้านที่นายกจะเข้าไปดูแลเรื่องเหมืองแต่ต้องไม่ใช้มาตรา
เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ
44 ซึ่งมันทำความเสียหายกับประเทศถ้าไม่ได้ฟังเหรอคะ
เข้าใจแล้วครับเดี๋ยวอย่าไปอันนั้นกันเอง ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมก็ฟังท่านจองชัยชี้แจงนะครับ อภิปรายการอภิปรายของท่านจองชัยก็เป็นนานการนำเสนอข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันก็อาจจะไม่ตรงกับข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในสภาแห่งนี้หลายคนหลาย ความคิดหลายการรับรู้ ฉะนั้นนี่ ผมก็ได้เตือนท่านจองชัยไปแล้วว่า ให้นำเสนอข้อมูลที่ท่านจองชัยเข้าใจมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นลักษณะการทำความเข้าใจไปชี้แจงไป ฉะนั้นไม่ผิดข้อบังคับหรอกครับนะครับเพียงแต่ว่าท่านจองชัยก็อย่าไป ชี้แจงกับว่านี่ ตอบโต้เป็นเรื่องเรื่องไปอย่างนี้กับฝ่ายค้านนี่ก็ไม่ถูกนะครับฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ชี้แจงส่วนมีข้อเสนอแนะอะไรจะเสนอกับรัฐบาลท่านก็ต้องมีข้อเสนอแนะไปด้วย
ครับ ครับ
ส่วนข้อมูลที่ท่านเข้าใจท่านจะเสนอ ก็นำเสนอได้นะครับผมได้วินิจฉัยประเด็นนี้แล้วนะครับกรุณาอย่าได้ประท้วงอีกเลยครับผมว่ามันเป็นเรื่องเดิม ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าจบแล้วครับ ท่านพิจารณ์เชิญครับประท้วงเรื่องอะไรครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ผมขออนุญาตต้องประท้วงท่านประธานครับท่านประธานครับ ตามข้อ9นะครับในการดำเนินการประชุม การวินิจฉัยของท่านประธานเมื่อสักครู่นะครับผมจำเป็นต้องเคารพนะครับถือว่าท่านได้วินิจฉัยไปแล้วแต่ผมกังวลเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานนี่จะเป็นบรรทัดฐานนะครับ กรณีเมื่อสักครู่นะครับที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องเหมืองอัคราซึ่งก็เป็นไปตามญัตติ เพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหา แต่เมื่อสักครู่นะครับสสฝ่ายรัฐบาลเองนะครับ ท่านได้ลุกขึ้นมาชี้แจงประหนึ่งกันท่านเป็น นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเสียเอง ทีนี้กรณีแบบนี้ถ้าท่านประธานวินิจฉัยแบบนี้ผมเกรงว่า ในการพิจารณาของเราวันนี้ที่เหลือ กลายเป็นว่า ทุก เนื้อหาทุกหัวข้อ ที่ฝ่ายค้านลุกขึ้นเสนอแนะซักถามก็จะมีเพื่อนสมาชิกฝั่งรัฐบาลลุกขึ้นมาตอบแทนคณะรัฐมนตรี และท่านประธานก็จะบอกว่า เป็นเอกสิทธิ์ ที่เพื่อนสมาชิกจะร่วม อภิปรายได้ ผมคิดว่าอยากให้ท่านประธานวินิจฉัยเรื่องนี้ให้ชัดเจน นะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายในการประชุมสภาแน่นอนในการพิจารณาในญัตติตามมาตรา152แน่นอนครับท่านประธาน เพราะแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนสมาชิกฝั่ง รัฐบาลถ้า มี ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ผมไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะแต่เอาเป็นว่า เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาชี้แจงกันแบบนี้ แล้วเราจะทำงานกันยังไงครับท่านประธานครับ
คือผมขอวินิจฉัยนะครับ ผมยังยืนยันคำวินิจฉัยคำเดิมของผมนะครับว่า
ครับครับ
มันการอภิปราย ทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยสมาชิกทุกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นอภิปรายได้ ตามห้วงเวลาที่ได้รับการจัดสรร นะครับเพียงแต่ว่าสส จองชัย อาจจะออกมาในแนวการไปตอบสสอีกฝ่าย ซึ่งผมก็ได้เตือนไปแล้วว่าขอให้ท่านจองชัยให้ออกมาในแนวนำเสนอข้อมูลอีกที่เราเข้าใจที่ท่านเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง และก็ให้เสนอต่อรัฐบาลด้วยต่อรัฐมนตรีด้วย ว่าเรื่องนี้นี่ ท่านจองชัยมีความเห็นอย่างไรฉะนั้นผมว่าเราฟังไปก่อนดีไหมครับมันคงไม่ถึงขนาดท่านจองชัยพูดแล้วจะไปแก้ลบทั้งหมดเลยมันคงไม่ใช่หรอก
ก็ ผมจำเป็นต้องประท้วงเพื่อท้วงติงท่านประธานให้พิจารณานะครับเพราะผมเกรงว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่จบ
ผมฟังอยู่เดี๋ยวถ้าหากว่า ท่านจองชัยออกมาในแนว อภิปรายตอบโต้หรือว่าชี้แจงฝ่ายค้านแทนรัฐมนตรีผมจะเป็นคนเตือนคุณจองชัยเองผมจ้องอยู่ครับ
ท่านประธานคะ
ผมติดตามอยู่นะครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับผมว่า น่าจะพอแล้วครับท่านจองชัยอภิปรายต่อเถอะครับเพราะประเด็นเดิมผมได้วินิจฉัยไปแล้วผมยังยืนในหลักที่ผมวินิจฉัยแล้ว นะครับ
ท่านประธานครับ
แต่ถ้าท่านจองชัยอภิปรายในลักษณะไปชี้แจง แทนตรงแทนนายกหรือแทนรัฐมนตรีนี่ผมก็จะได้เตือนคุณจองชัยเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ
ครับผมกำลังให้ข้อเสนอแนะนะครับตาม
ท่านประธานคะดิฉัน ประท้วงค่ะ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงก่อนนะคะท่านประธานคะฟังดิฉันสักนิดนะคะ
อำนาจของมาตรา 152ครับทุกประการครับ
ผมวินิจฉัยแล้วครับ
อีกข้อหนึ่งค่ะท่านประธานคะ
ถ้าประท้วงประเด็นเดิมก็วินิจฉัยอย่างเดิม
ไม่ใช่ค่ะ ท่านประธานวินิจฉัยไม่ครบค่ะ
อ๋อที่คุณจิราพร
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะ
ที่บอกว่าพูดถึงอาจจะถูกบ้างผิดบ้างเนี่ยใช่ไหมครับ ผมฟังทั้งสองฝ่ายก็พอๆกันนั่นแหละครับ พอๆกัน
ท่านประธานครับท่าน
นะครับฉะนั้น
ท่าน
ประธานครับ
นี่ก็
ประธานผิดหน้าที่แล้วนะ
ท่านประธานครับ
นิดๆผมว่า
คะ
ท่านประธาน
นิดๆหน่อยๆก็
ไม่สังเกตหรือคะท่านประธานขึ้นมาทีไร
นิดๆหน่อยๆ ก็ให้อภัยกันเถอะครับเพราะว่าเมื่อกี้ทางคุณ พิจารณ์ก็บอกว่าเป็นอาจจะเป็นข้อมูลเท็จอะไรสมองนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในสภาเรานะครับนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ นั่งเถอะครับ ประธานวินิจฉัยแล้วนะครับเชิญนั่งเถอะครับ ท่านสุวิทย์ท่านกุย <laughs> เชิญครับเชิญครับ ประท้วงเรื่องอะไรครับท่าน
ครับท่านประธานครับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพลบนะครับ ซึ่งวันนี้ฝ่ายค้านเนี่ย เราขอยื่นอภิปราย นายกโดยไม่มีการลงมติ ซึ่งไม่มีครั้งใดครับ ที่รัฐบาลจะมาอภิปรายครับ ให้ฝ่ายค้านเขาได้บอกว่าท่านทำงานผิดพลาดยังไงรัฐมนตรีมาตอบไม่เคยมีสมัยไหนที่รัฐบาลจะมาอภิปรายเพราะวันนี้เนี่ยวันเวลาเราก็มีจำกัดครับ รอให้รัฐมนตรีตอบครับแต่ที่พวกผมพูดเนี่ย มีแต่ข้อเท็จจริงครับ มีแต่ข้อเท็จจริงครับท่านประธานต้องทบทวนครับ
คือ แต่ละฝ่ายอภิปรายในเงื่อนเวลาของตัวเองครับ ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีจัดสรรเวลา อยู่ส่วนหนึ่งฝ่ายค้านก็มีเวลาของฝ่ายค้าน ฉะนั้นถ้าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลจะอภิปรายก็ตามประท้วงก็ตามก็ต้องหักเวลาของฝ่ายนั้นอยู่แล้วนะครับฟังท่านจองชัยอภิปราย ไปอีกหน่อยนะครับว่าเขาจะมีอะไรเสนอแนะให้กับทางรัฐบาลมั่ง
ท่านประธาน
ครับ
นะครับท่านจองชัยก็ต้องมีข้อเสนอแนะกับทางรัฐบาลนะครับ
ท่านประธานฟังดิฉันประท้วงสักนิดหนึ่งได้ไหมคะท่านประธานคะ ดิฉันยกมือหลายรอบแล้วท่านประธานรับฟังดิฉันประท้วงสักนิดได้ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ท่านค่ะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาค่ะท่านประธานดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อ71ที่ท่านประธานวินิจฉัยอย่างเด็ดขาดแล้วนะคะและที่สำคัญดิฉันนั่งฟังฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องเหมืองอัครานี่มาครึ่งชั่วโมงแล้วพอท่านจองชัยลุกขึ้นนะคะเพื่อที่จะชี้แนะรัฐบาลดิฉันก็ฟังอยู่นะคะรออยู่นะคะเหลือเวลาอีก24นาที24วินาทีก็จะหมดแล้วค่ะท่านประธานครับมันก็ไม่ปฏิปต่อมัวแต่ลุกกันประท้วงประท้วงไปมาและความ ท่านก็วินิจฉัยเด็ดขาดแล้วนะคะขอให้จดอดใจร้อนสักนิดนึงค่ะก็เวลาก็จะหมดแล้วแล้วเวลาที่เกิดขึ้นก็ตัดในส่วนของ
ครับ ก็อย่างที่ผม
ฝ่ายรัฐบาลด้วยค่ะท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็วินิจฉัยแล้วผมก็วินิจฉัยอย่างนั้นแหละครับได้ยืนยันไปแล้วการวินิจฉัยของประธานถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเป็นเด็ดขาดฉะนั้นท่านจองชัยก็ต้องพูดในเชิงเสนอแนะ
ครับ
ต่อรัฐบาลว่าการปิดเหมืองคลานี่
ผม ครับ
ควรจะทำยังไงบ้างดียังไงไม่ดียังไงอะไรก็ว่ากันไปก็เป็นเหตุผลของแต่ละฝ่ายอยู่แล้วก็ขอเหลือ24นาทีเองครับเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ
ใช่ ครับ คือ ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยคือข้อเสนอแนะนะครับที่รัฐบาลกำลังมาถูกทางแล้วนะครับ
ท้วงท่านประธานครับ
ลองนำ
ท่านพิเชษฐ์ประท้วงเรื่องอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมอยากจะถาม ท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไป ตามข้อบังคับข้อที่9ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านจะมอบหมายให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตอบแทนท่านหรือไม่
ทั้งสนับสนุนเลย
จริงๆแล้วท่านต้องเป็นคนตอบเอง ท่านรับรองในคำพูดของสมาชิกไหม อยากให้ท่านนายกได้ตอบว่าจะอนุญาต เอาข้อมูลที่สมาชิกนั้นได้นำเสนอนั้น เป็นข้อมูลที่ท่านตอบ หรือไม่หรือว่าท่านจะตอบเองเรื่องเหมืองทองอัคราที่เสียหายหลายแสนล้านเนี่ย
ท่านพิเชษครับท่านจะประท้วง ก็ประท้วงครับไม่ใช่อภิปรายครับ
ข้อบังคับข้อที่9ไม่มีใครขัดขวางท่านประธานได้เลยท่านประธานก็วินิจฉัย โดยที่วินิจฉัยคำเดิม ซึ่งท่านเบี่ยงเบนข้อบังคับของที่ประชุมมาหลายครั้งแล้ว ท่านประธานต้องเป็นกลาง ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรอย่างเคร่งครัด วินิจฉัยด้วยครับท่านประธานครับ
นายกพูดแล้วนายก
ผม ท่านนายกครับท่านจองชัยยังอภิปรายไม่จบครับท่านนายกใจเย็นรอครับ
ครับ
ผมอยากจะ
ขออนุญาตครับ นายก ขออนุญาตครับ
บอกท่าน ผู้อภิปรายเมื่อกี้นะครับผู้ประท้วงท่านจองชัยรอนิดหนึ่งครับ
ผมขอเวลา ครับ
ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าเป็นเด็ดขาดครับ ผมอยากให้ท่านไปดู ข้อบังคับข้อที่180นะครับให้นำส่วนที่3มาอภิปรายมาอภิปราย ใช้การเพื่อสนับสนุนและคัดค้านได้ อภิปรายสนับสนุนและคัดค้านได้ฉะนั้นในส่วนที่คุณจองชัยนี่ ท่านอภิปราย ท่านจะอภิปรายสนับสนุนหรืออภิปรายคัดค้านหรืออภิปรายเสนอแนะมันก็เป็นสิทธิ์ท่านสมาชิกที่จะอภิปรายได้ นะครับฉะนั้น ผมวินิจฉัยเป็นเด็ดขาดไปแล้ว